สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ขอบคุณที่มารับชมช่องไทยคิทเช่น คนอีสานอาหารบ้านๆในต่างแดนนะคะทุกคน วันนี้มีเมนูง่ายๆมาแนะนำ ซึ่งไม่น่าเชื่อ พอลองทำแล้วเออ อร่อย เมนูง่ายๆเร่งด่วน ไปรับชมกันค่ะ วันนี้เป็นมื้อง่ายๆที่ทำกินคนเดียวนะคะ เริ่มต้นแบบนี้ก่อน กุ้งค่ะ แกะเปลือกนะคะ พริกสดค่ะ กระเทียม ไข่สองใบ ต้นหอม ง่ายและน่ากินมาก ไปรับชมค่ะ เราจะมาเริ่มกันด้วยใส่น้ำมันก่อนนะคะ เจียวกระเทียมก่อนค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมค่ะ เสร็จแล้วใส่กุ้งค่ะ เมื่อกุ้งหอมนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ หน้าตาจะเหมือนไข่ดาวนะคะ ปล่อยให้ไข่สุกเหลืองค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านไข่นะคะ เราก็กลับด้านไข่ค่ะ แล้วก็ทำให้แตกนิดหน่อยนะคะ เราใส่พริกสดกับใบหอมค่ะ เป็นเมนูไข่ดาวขยี้นะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาขยี้ไข่ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เท่านี้ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่ขยี้หน้าพริกสด เมนูง่ายๆ ลองดูค่ะ อร่อยไม่น่าเชื่อค่ะ เมนูง่ายๆ อาหารเร่งด่วน อาหารจานด่วนนะคะ สวัสดีค่ะ เมนูง่ายๆวันนี้นะคะ พาทำไข่ขยี้หน้ากุ้งพริกสดค่ะ น่าทานไหมคะ อาหารจานด่วน อาหารไทย เมนูประยุกต์ในต่างแดนค่ะ